ครับสวัสดีครับพบกับ Tango Channel กันนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูวิธีการเปลี่ยนถ่านไฟถ่านของไอ้เครื่องหินเจียนะครับ ลูกหนูที่เราเรียกกันว่าลูกหนูนะครับ ถ่านหินเจียนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับ ว่าผมมีวิธีการ เปลี่ยนแบบไหนนะครับ บางคนเขาก็บอกโอ้ยเปลี่ยนง่ายๆอย่างงู้นอย่างนี้ ใช่บางคนเขาก็รู้ บางคนก็ไม่รู้นะครับ เราก็ดูเอาคนที่เขาไม่รู้นะครับ มาดูว่าวิธีการเปลี่ยนยังไง เราไม่ต้องไปจ้างช่างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยนะครับ นี่นะครับหินเจียนะครับที่ถ่านมันหมดนะครับ แบตไอ้ถ่านมันหมดตรงนี้ครับ เราเสียบไม่ติด ทีนี้เราก็ มาดูเลยนะครับว่าเราจะใช้กันแบบไหน แต่หินเจียบางรุ่น มันก็ มีหลายรุ่นนะครับ หินเจียมันก็จะมีหลายรุ่นนะครับ ตรงนี้ แต่ทีนี้มันเป็นของ m a c t e c h นะครับตระกูลเดียวกันกับมาพวกมาจิต้าพวกอะไรนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็มาไขเลยนะครับทำการไข ด้านตูดมันเนี่ยครับ ตูดมันจะมี น็อตอยู่ตัวหนึ่งนะครับครับเนี่ย เราก็ใช้ไขควงตัวนี้นะครับ ไขที่ตูดมันนี้นะครับ เห็นไหมครับ ที่ตูดมันนะครับ เนี่ยเราก็ไขเอาตรงนี้ออกมา เอาน็อตมันออกมานะครับ แบบนี้ครับ นี่เอาน็อตออกมา เสร็จแล้วเราก็ ค่อยๆขยับนะครับ ถ้ามีไขควงตัวใหญ่หน่อยก็ เคาะหน่อยนะครับ เนี่ย เคาะแบบนี้ เคาะนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็ค่อยขยับออกมาครับ นี่ แบบนี้นะครับ เราก็ค่อยขยับมันออกมา เสร็จมันก็จะมี ถ่านนะครับเนี่ยถ่านที่มันหมดนะครับ ตรงนี้ถ่านมันก็จะอยู่นี่นะครับ เห็นไหมครับถ่าน <coughs> มันก็จะอยู่ในนี้ครับ เดี๋ยวเราก็มาดูวิธีการเอาเปลี่ยนเอาออกเลยนะครับ นี่นะครับ เราถ่านเราก็ซื้อมาแล้วนะครับ ตรงนี้ครับ เราก็ซื้อถ่านมาถ่านมันหนึ่งกล่องมันก็จะมีอยู่2ก้อนนะครับ นี่นะครับถ่านมันก็จะมี2ก้อน เราก็เอาไปเทียบดูนะครับ บางรุ่นมันก็จะเป็นแบบหัวสปริงนะครับ มันจะเป็นแบบที่นั่นแล้วเป็นแบบสปริงนะครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นแบบสายต่อมานะครับ แล้วเราก็เสียบเอานะครับ มันจะเป็นแบบนี้2อันนะครับ แต่ เราก็เอาออกมาเสร็จแล้วปั๊บเราก็มาทำการแกะตัวนี้เลยนะครับ แกะที่ หินเจียตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็จะเห็นไหมครับน็อตตรงนี้นะครับ ตัวหนึ่ง แล้วเราก็เอาตัวนี้นะครับ มันมีสปริงนะครับ นี่ครับ สปริงนะครับ เอาสปริงตรงนี้ออกแล้วบิดออกไปหน่อยนะครับ มันจะเป็นขาสปริงนะครับ แล้วเราก็ ค่อยๆเอาไขควงตัวนี้เป็นไขควงวัดไฟนะครับ เราก็ค่อยๆแงะมัน แงะเอาถ่านเอาที่หัวเสียบมันออกนะครับนี่ครับ หัวเสียบแล้วเราก็เอาถ่านออกนะครับ ตรงนี้นี่ มันจะมีสองข้างนะครับตัวนี้มันก็จะมีสองข้างถ่านมันก็จะมีสองข้างสองด้านนะครับเราก็แกะทั้งสองด้านเหมือนกันเลยนะครับทำเหมือนกันเราก็แกะออกมาปั๊บ แล้วเราก็มานี่นะครับเอาถ่านก้อนใหม่นะครับ ก้อนใหม่ที่เราซื้อมาเนี่ยครับ นี่นะครับถ่านก้อนใหม่มาซื้อมาแล้วก็เราก็ใส่ไป แบบนี้นะครับ นี่ครับ ดูด้วยนะครับว่ามันจะมีซ้ายมีขวานะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับแบบนี้นะครับดูด้วยนะครับมันจะมีซ้ายกับขวานะครับ มันมีตัวหัวเสียบมันจะอยู่ซ้ายอันขวาอันนะครับเราก็ดูด้วยว่า ตรงนี้มันมีไอหัวเสียบมันอยู่แล้วเราก็เสียบเข้าไปปั๊บแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เสียบเข้าไปในรู หัวสลักตรงนี้ครับ นี่นะครับ นี่กดเข้าไปนะครับแล้วเราก็เอาสปริงนะครับ สปริงที่เราถอดออกเมื่อกี้นะครับเอาเข้าไปกดมันนะครับนี่ ก็กดมันแบบนี้ครับเสร็จไปแล้วครับด้านหนึ่งนะครับ แล้วเราก็มาหมุนมาอีกด้านหนึ่ง ตรงนี้นะครับ นี่ ตัวนี้นะครับแล้วเราก็เอามาใส่เหมือนเดิมนะครับแบบนี้ ปั๊บแล้วเราก็เอาหัวเนี่ยเสียบ ต้องดูให้ตรงรุ่นนะครับบางรุ่นมันก็เป็นแบบนี้ครับ บางรุ่นมันก็จะเป็นแบบสปริงครับ บางรุ่นก็จะเป็นแบบสปริงเสร็จ แล้วเราก็นี่เอาตัวนี้สปริงตัวนี้มันมาทับครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ครับ นะครับเราเสร็จแล้วเราเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยปั๊บแล้วเราก็มาประกอบตูดมันครับ ประกอบตูดมันแบบนี้นะครับ ให้มันตรงๆนะครับนี่ครับมันก็จะมีเบ้าแบบนี้ให้มันตรงๆรูมันนะครับ แล้วเราก็เสียบเข้าไปแบบนี้เสร็จ แล้วเราก็เอาน็อตที่เราคลายออกเมื่อกี้นี่ครับน็อตเนี่ยครับ ขันเข้าไปครับ น็อตแบบนี้ขันครับ ขันให้แน่นเลยนะครับ นี่แบบนี้ครับขันเรียบร้อยแน่นปึกเลยก็เป็นอันเสร็จเราประกอบเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะครับประกอบตูดอะไรเรียบร้อยเสร็จเลยปั๊บแล้วเราก็มาเสียบไฟนะครับเสร็จไฟแล้วเราก็มาลองดูครับ นี่เป็นไงบ้างครับ เห็นไหมครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับกับวิธีการเปลี่ยนถ่านเครื่องเจียนะครับ เครื่องเจียเครื่องตัดเลยนะครับ ตัวนี้ครับ เป็นยังไงครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ว่าผมจะมีอะไรมาให้ดูนะครับ คลิปนี้ผมก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย